ตอนที่ ยี่สิบห้า นายหน้าค้าที่ดินหลิงเฉินที่ไปพบกับนายหน้าค้าที่ดินที่มีนามว่าหวังเซียนหลังจากที่ไปหาหวังเซียนที่บ้าน เมื่อเขาบอกกับหวังเซียนไปว่าเขาต้องการจะติดต่อซื้อที่ดินท่าทางเกรี้ยวกราดของบุรุษวัยกลางคนผู้นี้ก็เปลี่ยนไปทันทีเขาเรียกหลิงเฉินเข้าไปในคุยภายในจวนเพื่อนั่งสนทนากันอย่างใจเย็น หวังเซียนผู้นี้แปลกนักตอนแรกยังอารมณ์ฉุนเฉียวอยู่เลยอยู่อยู่ก็เปลี่ยนอารมณ์ได้รวดเร็วเช่นนี้ทั้งสองเข้ามานั่งสนทนากันภายในจวนของหวังเซียน ด้านในนั้นมิได้เป็นจวนที่ใหญ่โตอันใดมากแต่ก็ไม่ถึงว่าเล็กและคับแคบห้องโถงที่มีโต๊ะกลมขนาดกลางตั้งอยู่โดยมีบุรุษวัยกลางคนชุดเทาและมีเด็กหนุ่มชุดดำทมิฬนั่งกันอยู่คนละฝั่ง หวังเซียนได้ยกน้ำชามาต้อนรับแขกอย่างไม่ขาดตกนายน้อยท่านนี่ท่านบอกว่ามาหาซื้อที่ดินงั้นหรือหวังเซียนกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ขอรับท่านหวังเซียนข้าได้ยินจากท่านอาผู้หนึ่งมานะขอรับว่าถ้าอยากจะซื้อที่ดินแล้วจ้างช่างไม้ให้ปลูกเรือนพักอยู่อาศัยให้มาหาท่านหลิงเฉินกล่าวอย่างลื่นไหลพลางยกถ้วยน้ำชาดื่มไปด้วย นี่ท่านอยากจะมาลงหลักปักฐานที่นี่งั้นรีขอรับใช่ขอรับ เมื่อได้ยินคำตอบใบหน้าของหวังเซียนก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจแสดงออกมาให้เห็นจะมิให้เขาประหลาดใจได้เช่นไรในเมืองที่เต็มไปด้วยอันตรายเช่นนี้ยังมีผู้ที่คิดเข้ามาอยู่อาศัยอีกงั้นหรือ มีอันใดงั้นหรือขอรับท่านหวังเซียนเหตุใดถึงแสดงสีหน้าเช่นนั้นเล่าอ๋อมิมีอันใดหรอกขอรับนายน้อยหลิงข้าแค่ประหลาดใจนะขอรับที่ท่านคิดจะลงหลักปักฐานที่เมืองแห่งนี้ มิทราบว่าท่านรู้หรือเปล่าว่าเมืองนี้เต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์อสูรวิญญาณน่ะหวังเซียนเอ่ยด้วยความหวังดีแม้ว่าเขาจะเป็นนายหน้าค้าที่ดินที่อยากจะขายที่ขณะไหน แต่เขาก็มิใช่ผู้ที่จะเอาความเป็นความตายของผู้อื่นมาเป็นเรื่องเล่นๆเพราะอยากได้เงินหรอกนะนายน้อยหลิงถ้าอยากให้ข้าแนะนำท่านจริงๆข้าอยากให้ท่านไปลงหลักปักฐานที่อื่นดีกว่าขอรับ หลิงเฉินแอบฉีกยิ้มที่มุมปากเล็กๆเพราะว่าเขาคิดว่าหวังเซียนผู้นี้ก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งเหมือนกันถ้าเป็นนายหน้าที่ดินคนอื่นคนจะอยากขายที่ดินให้เขาจนตัวสั่นเรื่องนั้นท่านหวังเซียนไม่ต้องกังวลหรอกขอรับ อย่างไรเสียข้าก็จะตั้งหลักปักฐานอยู่ที่แห่งนี้หลิงเฉินกล่าวอย่างหนักแน่นเมื่อเป็นเช่นนั้นหวังเซียนก็ทำใจนี่ถือว่าเขาเตือนเด็กหนุ่มผู้นี้ไปแล้วนะถ้าตายขึ้นมาก็จะมาโทษตัวของเขาไม่ได้ เอาละนายน้อยหลิงท่านอยากจะได้ที่ดินแบบไหนหรือขอรับหลิงเฉินคิดมาอยู่แล้วว่าเขาจะเลือกซื้อที่ดินแบบใดขึ้นมา เขาคงจะไม่ใช้เลือกซื้อที่ดินภายในเมืองเป็นแน่เพราะว่าผู้คนเยอะมันอาจจะทำให้เขาทำอันใดหลายอย่างไม่ได้สะดวกนักหลิงเฉินเลยคิดเอาไว้แล้วว่าจะเลือกซื้อที่ดินด้านนอกกำแพงเมือง ข้าอยากได้ที่นอกกำแพงเมืองที่เงียบสงบนะขอรับเมื่อได้ฟังความคิดของเด็กหนุ่มผู้นี้แล้วหวังเซียนยิ่งงุนงงเขาไม่เคยเห็นผู้ใดพิลึกเช่นเด็กหนุ่มผู้นี้มีที่ใดอยากได้ที่นอกกำแพงเมือง ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่านอกกำแพงเมืองเต็มไปด้วยอสูรวิญญาณมากมายเพราะเช่นนี้ผู้คนส่วนใหญ่ถึงอาศัยอยู่ภายในเมืองหรือไม่ก็ต้องใกล้กำแพงเมืองให้มากที่สุด เพราะว่าพื้นที่นอกกำแพงเมืองชิงลู่เป็นเช่นนั้นทำให้ที่ดินด้านนอกแทบจะไม่มีราคาเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามิมีผู้ใดคงจะไปอาศัยอยู่นายน้อยหลิงนี่ท่านคิดอันใดอยู่กันแน่ หวังเซียนอดกลั้นความสงสัยของตนเองเอาไว้ไม่อยู่จึงต้องเอ่ยถามออกไปตรงๆเขาไม่เข้าใจความคิดของเด็กหนุ่มปริศนาผู้นี้เลยสักนิดข้าคิดอันใดอยู่ท่านหมายถึงเรื่องอันใดหรือขอรับท่านหวังเซียน นายน้อยหลิงท่านก็รู้อยู่แล้วว่าด้านนอกมีแต่พวกสัตว์อสูรวิญญาณแล้วเหตุใดท่านถึงอยากจะไปอาศัยอยู่ด้านนอกท่านต้องการเอาชีวิตไปทิ้งหรืออย่างใดหวังเซียนเพิ่มระดับเสียงดังขึ้นเล็กน้อย เรื่องนั้นท่านไม่ต้องกังวลกับข้าหรอกขอรับในขณะที่ทั้งสองกำลังสนทนากันอยู่นั้นเองมีบางอย่างดังขึ้นมาขัดบทสนทนาของพวกเขา เสียงร้องของสตรีที่ร้องดังลั่นขึ้นมาพลันให้หลิงเฉินและหวังเซียนสะดุ้งเฮือกจนเกือบจะทำให้ถ้วยน้ำชาในมือตกดวงตาของหลิงเฉินปลายตาไปมองทางต้นเสียงนั้นทันทีมันดังขึ้นจากห้องด้านใน หวังเซียนที่ได้ยินเช่นนั้นก็รีบลุกขึ้นด้วยความร้อนรนพลางกับออกวิ่งไปที่ด้านหลังอย่างเร่งรีบท่านแม่ขอรับ หลิงเฉินที่นั่งอยู่เมื่อเห็นว่าสถานการณ์มันเริ่มแปลกๆเขาจึงลุกขึ้นแล้วเดินตามหลังไปอย่างช้าๆแม้ว่าจะไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านแต่ความสงสัยที่อยู่ภายในใจของหลิงเฉินก็สามารถเอาชนะมารยาทของเขาได้ เมื่อเด็กหนุ่มเข้าไปถึงห้องด้านในสิ่งที่หลิงเฉินเห็นก็คือหวางเซียนกำลังดูอาการของสตรีนางหนึ่งที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงนางเป็นสตรีที่มีใบหน้าซีเซียวแถมเพิ่งจะสำลักโลหิตออกมาอีก ใบหน้าของหวางเซียนเต็มไปด้วยความกังวลเมื่อมองดูร่างของมารดาที่นอนอยู่บนเตียงหลิงเฉินที่ยืนมองอยู่ไกลๆก็เริ่มเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อดูอาการ ดวงตาของหลิงเฉินเบิกกว้างขึ้นเมื่อมองดูร่างของสตรีที่กำลังนอนนิ่งอยู่บนเตียงนี่มันพิษหนอนพันปีจบตอน ตอนที่ยี่สิบหกพิษหนอนพันปีนี่มันพิษหนอนพันปีหลิงเฉินกล่าวออกมาหลังจากเห็นว่าภายในร่างกายของสตรีนางนี้มีพิษหนอนพันปีหลั่งไหลอยู่ภายในร่างกาย หวังเซียนที่กำลังมองมารดาด้วยความเป็นกังวลอยู่นั้นหันมองเด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ด้านหลังทันทีเมื่อครู่เขาได้ยินนายน้อยหลิงเฉินผู้นี้พูดว่าพิษอันใดสักอย่าง ก่อนหน้านี้มารดาของหวังเซียนนั้นล้มป่วยอย่างเป็นปริศนาเขาเรียกหมอที่ดีที่สุดภายในเมืองชิงลู่แห่งนี้มาดูอาการแต่ท่านผู้นั้นก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามารดาของเขาป่วยเป็นอันใด จะให้พามารดาของเขาไปรักษาที่เมืองหลวงร่างกายของมารดาก็อ่อนแอเกินไปจะให้เดินทางบัดนี้หวังเซียนแทบจะหมดหวังแล้วเขาได้แต่เพียงรอความเมตตาจากสวรรค์เท่านั้น เมื่อครู่เขาได้ยินนายน้อยหลิงเฉินผู้นี้กล่าวถึงพิษอันใดสักอย่างนายน้อยหลิงเมื่อครู่ท่านกล่าวว่าเช่นไรหรือขอรับหวังเซียนร้องถามพลางกับพากายเข้ามาประชิดร่างของหลิงเฉินด้วยความอยากรู้ บางทีนี่อาจจะเป็นความหวังเดียวที่เขาเหลืออยู่ก็ได้เมื่อหวังเซียนผู้นี้เข้ามาประชิดร่างของเขาอย่างกระทันหันเช่นนี้ทำให้เด็กหนุ่มถึงกับตกใจผงถอยหลังไปสองก้าวพิษหนอนพันปีนะขอรับ ท่านแม่ของท่านกำลังโดนพิษหนอนพันปีอยู่มิใช่หรือขอรับหลิงเฉินรู้จักพิษชนิดนี้เพียงแค่เห็นร่างของสตรีนางนี้ครั้งแรกเขาก็รู้แล้วว่านางกำลังโดนพิษหนอนพันปีอยู่ แต่ที่เขากำลังสงสัยก็คือเหตุใดท่านหวางเซียนถึงไม่พามารดาของตนเองไปรักษาพิษหนอนพันปีก็มิใช่พิษที่รักษายากอันใดแล้วเมื่ออยู่ที่เมืองชิงลู่แห่งนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ หนอนพันปีเป็นสัตว์วิญญาณชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กเป็นสัตว์วิญญาณระดับสีขาวมันเป็นสัตว์วิญญาณที่มีขนาดเล็กและไม่ได้ร้ายกาจอันใดแต่เมื่อไปสัมผัสกับลำตัวของมันผู้ที่สัมผัสได้โดยพิษแทรกเข้าสู่ร่างกายทันที ถ้าเป็นผู้ฝึกตนเมื่อสัมผัสเข้าตัวของหนอนพันปีพิษของมันก็แทบจะทำอันใดมิได้เลยแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาก็จะเกิดพิษทำร้ายร่างกายการแก้พิษของหนอนพันปีนั้นต้องใช้ชิ้นส่วน นั้นคือสมุนไพรงูสามหางที่เป็นพืชวิญญาณระดับสีขาวถ้าหลิงเฉินคิดเอาไว้ไม่ผิดมารดาของท่านหวังเซียนคงจะพลาดไปโดนหนอนพันปีอย่างไม่ได้ตั้งใจจึงโดนพิษ นายน้อยหลิงท่านรู้เกี่ยวกับอาการของมารดาของข้าด้วยหรือขอรับหวังเซียนร้องถามด้วยความหวังที่จะช่วยมารดาของตนเองเหตุใดท่านไม่พาท่านป้าไปหาหมอละขอรับหลิงเฉินถามด้วยความสงสัย ข้าพาไปแล้วแต่ว่าท่านหมอที่เก่งที่สุดภายในเมืองก็ไม่สามารถบอกอาการของท่านแม่ได้หวังเซียนแสดงใบหน้าที่จำใจ เมื่อหลิงเฉินลองคิดดูแล้วท่านหมอของเมืองชิงลู่แห่งนี้คงจะไม่มีท่านหมอที่เป็นผู้ฝึกตนสายวิชาแพทย์เป็นแน่เพราะว่าพิษของหนอนพันปีมันมีแต่ผู้ฝึกตนเท่านั้นที่จะมองเห็น หวังเซียนที่เริ่มเห็นประกายความหวังของเขาอยู่ในตัวของนายน้อยหลิงผู้นี้เขาก็ทิ้งเข่าทั้งสองข้างของตนเองลงไปที่พื้นทันทีพร้อมกล่าวอย่างหนักแน่นนายน้อยหลิงขอรับได้โปรดช่วยมารดาของข้าด้วยเถิดขอรับ เมื่อกล่าวจบเขาได้นำศีรษะของตนเองก้มลงไปสัมผัสกับพื้นในขณะนี้ไม่มีเกี่ยวแล้วว่านายน้อยหลิงผู้นี้จะเป็นผู้ใดหรืออายุมากน้อยขอเพียงแค่เขาสามารถช่วยมารดาได้ก็พอ หลิงเฉินที่เห็นบุรุษผู้นี้คุกเข่าพร้อมทั้งก้มศีรษะให้กับเขาประหลาดใจเล็กน้อยก่อนจะคิดว่าหวังเซียนผู้นี้น่าจะเป็นคนที่กว้างขวางภายในเมืองชิงลู่พอสมควรน่าจะเป็นประโยชน์กับเขาได้ในอนาคตเอาเถอะ ครั้งนี้เขาจะยอมช่วยก็ได้ถึงอย่างไรเสียมันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงของเขาสักเท่าไหร่อีกทั้งยังได้บุญคุณจากหวังเซียนผู้นี้อีกลุกขึ้นเถอะขอรับท่านหวังเซียนหลิงเฉินกล่าวออกมาหลังจากตรองดูอยู่สักพัก เด็กหนุ่มที่สวมใส่อาภรณ์สีดำทมิฬได้ก้าวเท้าเข้าไปหาร่างของสตรีที่กำลังนอนแสดงใบหน้าเจ็บปวดอยู่บนเตียงหวังเซียนก็ลุกขึ้นมาดูอาการมารดาอย่างใกล้ชิดเป็นอย่างไรบ้างขอรับนายน้อยหลิง ไม่เป็นอันใดมากหรอกขอรับหลิงเฉินกล่าวเขาไม่รีรอที่จะยกนิ้วชี้ของตนเองขึ้นมาวาดอักขระระดับสีเขียวการวาดอักขระครั้งนี้มิใช่จะวาดเสร็จได้โดยใช้เวลาเพียงพริบตา แต่ว่าหลิงเฉินใช้เวลาวาดมันอยู่หลายลมหายใจผู้ฝึกตน หวังเซียนอุทานขึ้นอย่างตื่นตระหนกอักขระสีเขียวที่หลิงเฉินวาดขึ้นมานั้นเป็นอักขระสายการแพทย์โดยปกติแล้วอักขระและทักษะจะถูกแบ่งออกเป็นหลากหลายประเภทการโจมตีการป้องกันการสนับสนุนการแพทย์และอื่นๆแต่ในบรรดาอักขระทั้งหมดอักขระสายการแพทย์ละเอียดอ่อนและยุ่งยากมากที่สุดแม้ว่าหลิงเฉินจะรู้เกี่ยวกับอักขระการแพทย์อยู่บ้างแต่ก็ไม่เชี่ยวชาญ อักขระสีเขียวเป็นประกายตรงเข้าไปประทับบนร่างของสตรีที่กำลังนอนทรมานอยู่บนเตียงเมื่ออักขระสีเขียวประทับลงล่างใบหน้าของท่านป้าหวังก็หายทรมานทันที หวังเซียนก็ให้ตกใจนักเมื่อเห็นใบหน้าของมารดาหายทุกข์ทรมานเช่นนั้นเขารีบหันไปกล่าวขอบคุณนายน้อยหลิงทันทีขอบคุณนายน้อยหลิงขอรับหลิงเฉินส่ายหน้าไปมาท่านยังมิต้องขอบคุณข้าหรอกตอนนี้ข้าทำเพียงแค่หยุดพิษหนอนพันปีเอาไว้เพียงเท่านั้นจำเป็นต้องหายาถอนพิษมาก่อนท่านป้าถึงจะหายดียาอันใดหรือขอรับข้าจะไปหามาให้เอง ต้นหญ้างูสามหางเมื่อได้ยินเช่นนั้นหวังเซียนก็ยิ่งตกใจต้นหญ้างูสามหางเขารู้จักแต่มันเป็นสมุนไพรวิญญาณที่จะเติบโตอยู่ใกล้ๆกับที่อยู่ของอสรพิษสามหางที่เป็นสัตว์อสูรวิญญาณระดับสีฟ้ามิใช่หรือผู้ใดจะไปเอามาได้ ความหวังเดียวของเขาต้องตกลงสู่ก้นเหวลึกเมื่อรู้ชื่อของสมุนไพรท่านไม่ต้องกังวลหรอกท่านหวังเซียนข้าขอเวลาเจ็ดวันข้าจะนำสมุนไพรนั้นมาให้ได้หลิงเฉินเอ่ยออกมาอย่างมั่นอกมั่นใจ หวังเซียนที่กำลังหมดหวังเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ให้ดีใจนักจนเขากล่าวออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าขอบคุณนายน้อยหลิง ขอบคุณนายน้อยหลิงขอบคุณนายน้อยหลิงจบตอน ตอนที่ยี่สิบเจ็ดระดับของแก่นพลังวิญญาณหลิงเฉินรับปากกับหวังเซียนเอาไว้ว่าอีกเจ็ดวันเขาจะนำสมุนไพรงูสามหางไปให้แต่การที่จะไปนำสมุนไพรงูสามหางมาได้เขาจำเป็นต้องมีพลังวิญญาณมากกว่านี้เสียก่อน เพราะว่าการจะไปนำสมุนไพรงูสามหางมาได้อาจจะต้องปะทะกับอสรพิษสามหางที่เป็นสัตว์วิญญาณระดับสีฟ้าหลิงเฉินต้องเพิ่มพูนพลังวิญญาณภายในร่างกายให้มากกว่านี้ถึงจะพอสู้กับมันได้ตอนนี้หลิงเฉินอยู่ในระดับ ก่อกำเนิดขั้นที่เก้าเขาจำเป็นต้องเลื่อนไปอยู่ในระดับรากฐานให้ได้ภายในสองวันเมื่อกลับไปถึงห้องพักที่โรงเตี๊ยมของตนเองหลิงเฉินก็มุ่งมั่นฝึกฝนพลังวิญญาณภายในร่างกายของตนเอง ผ่านไปหนึ่งคืนเขาก็สามารถก้าวเข้าสู่ระดับก่อกำเนิดขั้นที่สิบได้อย่างไม่ยากเย็นนักแต่การที่จะก้าวข้ามไปถึงระดับรากฐานขั้นที่หนึ่งจำเป็นต้องขัดเกลาพลังวิญญาณภายในร่างกายของตนเองให้เฉียบคมมากขึ้น ภายในราตรีที่เงียบงันท้องนภาถูกขีดเขียนไปด้วยน้ำหมึกสีดำสนิทหลิงเฉินที่เก็บตัวอยู่ภายในห้องมาสองวันเต็มๆตอนนี้เขากำลังนั่งขัดเกลาพลังวิญญาณภายในร่างกายของตนเองอยู่ใจกลางห้องพัก เด็กน้อยลู่หมิงและลู่หนิงก็นอนหลับไปตั้งแต่หัวค่ำ บัดนี้พลังวิญญาณภายในร่างกายของหลิงเฉินกำลังแผ่ซ่านออกมาปกคลุมร่างกาย เขากำลังจะสามารถบรรลุถึงแก่นพลังวิญญาณระดับรากฐานขั้นที่หนึ่งได้แล้ว สำหรับผู้อื่นการที่จะสามารถเลื่อนระดับจากระดับก่อกำเนิดขั้นที่สิบขึ้นไปถึงระดับรากฐานวิญญาณขั้นที่หนึ่ง ได้มันเป็นเรื่องที่ยากเย็นนักแต่สำหรับหลิงเฉินมันไม่ใช่เลยเพราะว่าเขาผ่านเรื่องพวกนี้มาแล้วหนึ่งครั้งจนทำให้ตอนนี้เขาสามารถเลื่อนระดับพลังวิญญาณได้โดยไม่ติดปัญหาเหมือนกับผู้อื่นสักเท่าไหร่ พลังวิญญาณระเบิดแผ่ซ่านออกมาปกคลุมร่างของหลิงเฉินเอาไว้ ดวงตาทั้งสองข้างที่พับปิดอยู่ค่อยๆเปิดขึ้นมาอย่างช้าๆภายในจิตใจของเขามันสงบนิ่งราวกับสายน้ำที่นิ่งสนิท เขาเริ่มกำหนดลมหายใจของตนเองให้เป็นปกติมากขึ้น แม้ว่าวิธีการเลื่อนระดับมันจะไม่ได้ยากเย็นอันใดแต่มันก็ทำให้หลิงเฉินได้เหงื่ออยู่เหมือนกัน ข้าทำมันสำเร็จแล้ว หลิงเฉินกล่าวกับตนเองอย่างแผ่วเบา บัดนี้เขาสามารถก้าวขึ้นมาถึงระดับรากฐานขั้นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วแม้ว่าจะรวดเร็วแต่ต่อจากนี้หลิงเฉินจำเป็นต้องขึ้นไปให้ถึงระดับอย่างรู้ขั้นที่หนึ่งให้รวดเร็วที่สุด เมื่อผู้ฝึกตนสามารถขัดเกลาพลังวิญญาณของตนเองให้ก้าวขึ้นไปถึงระดับอย่างรู้ขั้นที่หนึ่งได้แก่นพลังวิญญาณภายในร่างกายจะเป็นดั่งดอกไม้ที่บ่งบาน แก่นพลังวิญญาณของเหล่าผู้ฝึกตนนั้นไม่เหมือนกันแต่จะสามารถรับรู้ถึงเกี่ยวกับชนิดพลังวิญญาณของร่างกายได้ก็ต่อเมื่อสามารถขัดเกลาพลังวิญญาณไปถึงขั้นอย่างรู้ขั้นที่หนึ่ง เมื่อชีวิตก่อนเขาที่ผู้เป็นถึงจักรพรรดิอัคระมีแก่นพลังวิญญาณที่เรียกว่าคลื่นพลังหยินหยางที่เป็นแก่นพลังวิญญาณระดับพิภพมันเลยส่งเสริมผู้ที่เป็นอัจฉริยะเช่นเขาก้าวขึ้นไปเหนือทุกคน แก่นพลังวิญญาณเองก็มีระดับของมัน โดยระดับของแก่นพลังวิญญาณจะแบ่งออกเป็นห้าระดับระดับต่ำระดับสูงระดับเซียนระดับพิภพระดับสวรรค์ ระดับของแก่นพลังวิญญาณเองก็สำคัญเช่นเดียวกันอย่างไรเสียถ้าผู้ที่มีระดับของแก่นพลังวิญญาณสูงมันก็สามารถฝึกฝนได้รวดเร็วกว่าผู้ที่มีระดับของแก่นพลังวิญญาณที่ต่ำกว่าอยู่แล้ว ในร่างกายนี้หลิงเฉินนั้นก็หมายว่าตนเองจะได้รับแก่นพลังวิญญาณที่อยู่ในระดับเซียนขึ้นไปเพราะมิเช่นนั้นการที่เขาจะก้าวไปยืนอยู่ยืนจุดเดิมได้มันคงจะยากขึ้นไปอีก และอีกหนึ่งเหตุผลที่หลิงเฉินจำเป็นต้องไปถึงระดับอย่างรู้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับทักษะก้าวชีพจรที่เขาหยิบมาจากหอตำราภายในวังหลวงเขาคิดว่าทักษะก้าวชีพจร นั้นฝึกฝนตอนที่รู้ถึงชนิดของแก่นพลังวิญญาณของตนเองแล้วจะดีกว่าเพราะว่าแก่นแท้ของวิชาก้าวชีพจรคือการที่สร้างแก่นพลังวิญญาณของตนเองขึ้นมา มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเพราะฉะนั้นก็ควรจะทำมันในตอนที่รู้เกี่ยวกับแก่นพลังวิญญาณภายในร่างกายของตนเองดีแล้วจะเป็นผลดีกว่า ตอนนี้หลิงเฉินก็ก้าวขึ้นมาระดับรากฐานแล้วเช้าวันถัดมาเขาก็เดินทางออกนอกเมืองแล้วมุ่งตรงเข้าไปภายในป่าทันทีรอบกายเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่มากมายล้อมรอบ ขณะที่เท้าทั้งสองข้างก้าวตรงไปข้างหน้าดวงตาทั้งสองข้างของหลิงเฉินก็กวาดมองรอบๆกายอยู่ตลอดเวลาภายในป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยสัตว์อสูรวิญญาณตอนนี้ระดับพลังวิญญาณของเขาอยู่เพียงรากฐานขั้นที่หนึ่งเท่านั้น รอบๆเมืองชิงลู่แห่งนี้มีสัตว์อสูรวิญญาณตั้งแต่ระดับสีขาวไปจนถึงระดับสีดำ พลังวิญญาณภายในร่างกายของหลิงเฉินตอนนี้สามารถต่อกรกับสัตว์อสูรวิญญาณได้เพียงในระดับสีฟ้าเท่านั้น ถ้าเกิดเจอเข้ากับสัตว์อสูรวิญญาณระดับมากกว่าสีฟ้าเขาคงจะไม่สามารถต่อกรกับมันได้ หลังจากที่หลิงเฉินพยายามเดินหาสมุนไพรหญ้างูสามหางมาสักพักก็ยังไม่พบกับหญ้างูสามหาง แม้ว่าตลอดสองข้างทางจะมีพวกสมุนไพรชนิดอื่นอยู่บ้างแต่พวกมันก็มิใช่สิ่งที่หลิงเฉินต้องการ เมื่อเดินตรงต่อไปสักพักหลิงเฉินก็ได้พบเข้ากับสิ่งที่ตนเองต้องการ หญ้าสีดำสนิทที่กำลังเปล่งประกาศพลังวิญญาณออกมาจากตัวของมัน เมื่อได้เห็นครั้งแรกหลิงเฉินก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือหญ้างูสามหางอย่างแน่นอน เมื่อได้พบเจอมันอย่างรวดเร็วเช่นนี้ก็ดีเขาจะได้รีบเก็บมันแล้วกลับไป ที่เขาตั้งเวลาเอาไว้เจ็ดวันเพราะว่าเผื่อเวลาที่ต้องค้นหามัน แต่เมื่อเจอมันตั้งแต่วันแรกเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดี ในขณะที่หลิงเฉินตั้งใจจะก้าวเท้าเข้าไปหาสมุนไพรวิญญาณที่อยู่ตรงหน้า เขาก็สัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณที่ปรากฏขึ้นมาอยู่ด้านหน้าของเขา นี่มัน จบตอน